สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะแม่เอจะมาชวนทำเครื่องแยกเหรียญกันนะคะเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็จะมี ปืนกาวค่ะแล้วแล้วก็แท่งกาวด้วยนะคะ จะใช้เยอะนิดนึงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวกนี้เลยค่ะมีดคัตเตอร์ดินสอนะคะกรรไกรกระดาษกาวสองหน้าแล้วก็กระดาษกาวหนังไก่นะคะไม้บรรทัดนะคะ อุปกรณ์เครื่องเขียนเนาะพื้นๆนะคะ แล้วก็เป็นกระป๋องสีค่ะ เอาไว้พ่นเวลาฟิวเจอร์บอร์ดเราอาจจะไม่ค่อยสะอาดอะไรเท่าไหร่เนาะอ่าฟิวเจอร์บอร์ดนะคะพี่เอจะใช้แบบอันเก่าหรือหรือว่าน้องๆใช้แบบอันใหม่ก็ได้นะคะ อ่าแล้วก็เป็นพวกของตกแต่งนะคะ ของตกแต่งก็จะเป็นเนี่ยเป็นสติกเกอร์เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ ประดับมุมอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ริบบิ้นนะคะเอาไว้ตกแต่งแล้วก็เป็นดอกไม้ตกแต่งแบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำยังไงกันนะคะ ค่ะก็ตอนแรกนะคะแม่เอจะเตรียมเหรียญนะคะมีสี่เหรียญนะคะมีเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทนะคะ อ่ามาเตรียมแบบนี้กันนะเหรียญที่เราจะมาใช้นะคะเอาไปแยกเหรียญกันนะคะก็แม่จะเตรียมฟิวเจอร์บอร์ดเลยค่ะ อ่าแล้วแต่ใครจะใช้สีอะไรก็ได้นะนี่แม่เอใช้ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ อ่าแล้วก็สูงขึ้นไปประมาณ อ่าสองนิ้วครึ่งนะคะ ประมาณเนี้ยสองนิ้วครึ่ง ตัดมาเลยแบบนี้นะคะเราก็จะมาวัดด้านข้างกันนะ อ่าเอาเหรียญเอาเหรียญหลบไปก่อนเนาะนะคะอ่าไม่จะวัดเข้ามานะคะตรงนี้นะหนึ่งเซนติเมตรนะคะอ่าแล้วเราก็วาด ยาวไปเลยนะคะลากยาวไปเลยหนึ่งเซนติเมตรแล้วก็ขอบด้านบนอีกอันหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งอ่าหนึ่งเซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ค่ะก็ค่อยๆทำไปนะคะ อ่าต่อไปก็เป็นเหรียญบาทเหรียญแรกนะคะอ่า เรามาวัดดูประมาณสองเซนติเมตรนะคะ เหรียญบาท เหรียญหนึ่งบาทนะคะเราก็วัดให้ห่าง จากเหรียญนะคะอ่าแม่เอจะ ซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยเนาะนะคะก็วัดจาก ออกมาจากข้างๆเหรียญนะคะ ประมาณสักครึ่งเซนติเมตรนะคะ อ่า ครึ่งเซนติเมตรประมาณนี้ แล้วด้านบนก็พอดีแบบนี้นะคะ อ่า พอดีเหรียญเลยนะ อ่า ตามคลิปเลยนะคะ แล้วก็ทำเป็นตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะตรงนี้เดี๋ยวเราจะตัดออกนะคะ เอาไว้เป็นช่องให้เหรียญบาท เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาท ลงนะนะคะ จะได้แยกเหรียญได้นะคะ อ้าว ก็ตัดประมาณอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยตัดนะคะ ทำเป็นโครงล่างเขาก่อน นี่เหรียญหนึ่งบาทนะคะ ก็จะทำสามช่องนะคะ อ่า ต่อไปเราห่างจากช่องตรงนี้เราห่างประมาณสักสามเซนติเมตรค่ะ อ่า โอเคนะคะ ไปก็เอาเหรียญสองบาทเลยค่ะ อ่า เหรียญสองบาทมาให้ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้ห่างจากเหรียญประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ อ่า แล้วข้างบนก็ขนาดเท่าๆกับ ตัวเหรียญนะคะ อ่า นี่เหรียญห้านะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้เหรียญห้า อ่า เหรียญสิบเราไม่ทำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเหรียญเหรียญสิบให้ปล่อยปล่อยผ่านไปเลยนะคะ อ่า ได้แล้ว จากนั้นก็ทำการตัดช่องค่ะ ในช่องเลยนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ขอผู้ปกครองมาช่วยหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องใช้กรรไกรหรือว่าเออมีดคัตเตอร์นะคะ กรีดเจาะนะคะ ถ้าเป็นเด็กน้อยๆแม่เอก็กลัวจะบาดมือนะนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะในการใช้มีดคัตเตอร์นะคะ โอเค ตัดทั้งสามช่องเลยนะคะ ทำไปนะคะ เราก็ค่อยๆดัดแปลงไปนะคะ มันไม่ดีตรงไหนเราก็ค่อยๆจัดระเบียบให้เขาดีเหมือนเดิมนะ อ่า ต่อไปค่ะ แม่เอก็จะตัดมาสี่แผ่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่าต้องใช้ขนาดไหนบ้าง ทั้งสี่แผ่นนี้ก็นี่เลย ยี่สิบเซนติเมตรค่ะ แล้วสูงขึ้นไปประมาณ สูงขึ้นไปประมาณเท่าไหร่ สามเซนติเมตรนะคะ อ่า เราตัดแบบนี้สี่ สี่ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็เอาสองชิ้นเนี่ยมาประกบกัน แล้วก็ยิงด้วยปืนกาวค่ะ หรือว่าจะเอาเป็นกระดาษกาวสองหน้าชนิดบางก็ได้นะคะ อ่า ค่ะ ก็แปะไปแล้วเราจะทำ แปะตรงด้านข้างเขานะคะ เดี๋ยวเราแปะตรงนี้ก่อนนะคะ อย่างละสองชิ้น อ่า สองชิ้นประกบกันก่อนนะ ค่ะ อ่า จากนั้นเราก็จะมาติดด้านข้างเลยนะคะ นี่ด้านข้าง นี่ตามคลิปเลยนะคะ อ่า ค่อยๆแปะลงไปนะคะ ปืนกาวก็ร้อนนะคะ แม่เอรู้สึกว่างาน ดี ไอ วาย ชิ้นนี้นี่เหมาะกับแบบเด็กโตหน่อยนะคะน้องๆ เด็กเล็กมันไม่น่าจะเหมาะนะ เพราะว่าใช้มีดใช้ ปืนกาวเยอะนะคะ ปืนกาวก็ร้อนนะคะ อ่า เราต้องคอยจับให้เขาอยู่แล้วกว่าจะแห้งนะคะ ก็ร้อนเหมือนกันเนาะ ปืนร้อนปืนกาวนะคะ อ่าโอเค พออยู่คงที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เอก็ อ่าลองลองเหรียญลงเหรียญอ่ามันยัง เข้าได้หมดทุกอันนี้เลยนะคะอ่าเราก็ต้องมาดัดแปลงใหม่นะคะ คือเราต้องมาเพิ่มว่าเอ๊ะทำยังไงไม่ให้เหรียญมันลงช่องแรก คือแม่เอลองแล้วมันเหรียญลงทั้งเหรียญห้าเหรียญสิบช่องแรกช่องเล็กๆนั่นนะคะ เล็กสุดนะแม่เอก็เอาอีกสองอัน อ่าทำขนาดเท่ากันนะคะอ่าเสริมตรงด้านที่เป็นใกล้ๆช่องนะคะ เสริมเข้ามาอีกสองแผ่นนะคะ เป็นสี่แผ่นนะ อ่าแล้วเราก็จะมาดูว่า เอ๊ะ ถ้าเอาเหรียญใส่ลงไป ขนาดเนี้ย มันยังจะรอดผ่านหมดทุกเหรียญอยู่หรือเปล่า โอเคนั้นเรามา มาเอานะคะ อ่า นี่เหรียญสองบาท อ่า ไม่รอดแล้วตรงนี้นะคะ โอเค เอาแค่หนึ่งเหรียญหนึ่งบาทให้พอดีนี่ พอดีกับตัวเหรียญที่มันจะตะแคงข้างนะคะ เหรียญเขาจะตะแคงลงไปนะคะ น้องๆ อ่า นี่แม่เอก็จะมาเพิ่ม ปิดตรงรอยที่ เว้าหรือว่ามันเป็นรูยาวเกินไปนะคะ ทำให้ รูแรกที่เป็นรูเล็กที่สุดเนี่ยเข้าทุกเหรียญเลยนะคะ เหรียญสิบเหรียญห้าก็เข้าหมดเลยนะ อ่า อันนี้เรามาปรับแต่งนะคะ ปรับตกแต่งกันนี่ เราจะมาปิดรูนะคะ รูแรกเล็กๆนี่ให้เข้าเฉพาะเหรียญหนึ่งบาทเท่านั้นนะคะ นี่เห็นไหม เราทำงานประดิษฐ์เราก็ต้องรู้จัก อ่า ดัดแปลงนะคะ ดัดแปลงประยุกต์นะคะ อ่า แล้วก็ติดกาว แล้วก็เราไปติดด้านใต้เลยนะคะ นี่แบบนี้นะ ตามคลิปเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ติดจับจับให้เข้าเสมอกับ ด้านพื้นด้านบนนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ทำทั้งสามช่องเลยนะคะน้องๆ ช่องที่เป็นเหรียญห้าบาทแล้วก็วัดแล้วก็แปะเอา ต่อไปเหรียญ อ่า เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท อ่า อันนี้เหรียญห้าบาท เหรียญสองบาทแม่เอทำไปแล้วนะคะ นี่เหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาทไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไหลเลยลงไปเลยนะคะ เหรียญสิบบาท โอเค ค่ะ แม่เอก็จะลองเอาเหรียญแต่ละเหรียญใส่ลงไปนะคะ ทั้งสี่เหรียญนะคะว่า เหรียญเล็กก็ตกช่องเล็กเนาะ อ่า เหรียญใหญ่ก็ตกช่องใหญ่สุดนะคะ ต่อไปก็เตรียมฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ อันนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ค่ะ แล้วก็สูงขึ้นไปประมาณ สาม นิ้วนะคะ ค่ะ เป็นฐานนะคะ ตรงนี้จะเป็นฐาน ต่อไปนี่คือด้านข้างเขา อ่า ต่อไปนี่คือประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ ค่ะ แล้วก็สูงขึ้นไปประมาณ ห้า นิ้วค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่เอจะทำการวัด ตรงนี้อีกเป็นรูปตัว L นะคะ สองตัวนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาวัดขนาดเลย อันนี้สูง สูงประมาณ ห้า นิ้วค่ะ อ่าต่อไปอันนี้คือสามนิ้วนะคะ ค่ะ แล้วส่วนความสูงด้านในเล็กๆแบบนี้ก็หนึ่งนิ้วนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะอ่าทำทั้งสองตัวนะคะ ตัว L นะคะเหมือนกันนะคะ เรามาทำเอาไว้เป็นตรงข้างนะคะอ่าจากนั้นก็จะติดปืนกาวค่ะ ลักษณะก็จะออกมาประมาณ แบบนี้นะคะ ค่ะ ได้นะคะ มีลักษณะออกมาแบบนี้นะคะ นี่เป็นฐานนะคะ จากนั้นนะคะแม่เอก็จะเตรียมฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ ตรงนี้นะคะ เตรียมประมาณ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เกือบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า ต่อไปตรงนี้ก็คือ สอง นิ้วค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะแม่เอก็จะเตรียมนี่เลยตัวนี่แบบนี้นะคะ เฉียงเฉียงแบบนี้นะ สามตัวนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันก่อนนะคะ อ่า ตรงนี้ที่เป็นรอยดินสอนะคะแม่เอจะวัดตรงรอยดินสอนี่นะ ตรงนี้ประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ค่ะ สามจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็สูงขึ้นไปประมาณ สี่ เซนติเมตรค่ะ อ่า สี่ เซนติเมตรนะคะ ต่อไปก็วัดอีกช่องหนึ่งก็อันนี้ สี่ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็สูง สี่ เซนติเมตรเหมือนกัน แต่ช่อง อ่า ซ้ายสุดนั่นคือเราจะต้องเฉียงนะคะ ตัดครึ่งหนึ่งนะคะ อ่า ตัดครึ่งหนึ่ง ทำแบบนี้ สาม ชิ้นนะคะ อ่า โอเค จากนั้นเราก็จะมาทำการติดด้วยปืนกาวกันเลยค่ะ ก็เพียงแค่นี้ตะแคงทำแบบนี้นะคะ ตามคลิปนะคะ ตะแคงไปแล้วก็ไปติดตรงด้านในของตัวกล่องนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นแบ่งเป็นช่องช่องช่องนะคะ แล้วเราก็ดูด้วยว่าเอาไอ้ตัวที่ที่ช่องเหรียญที่ว่าจะหล่นนะคะ หล่นอยู่ช่องไหน แล้วก็แปะให้ประมาณตรงตรงช่องที่จะหล่นลงมานะคะ ที่เหรียญเขาจะหล่นลงมานะคะ เราก็ทำการยิงปืนกาวยึดเลยค่ะ ทำเฉียงเฉียงใส่ประมาณแบบนี้เลยนะคะ อ่า ก็จะเป็นช่องช่องช่องให้เหรียญหล่นลงมานะคะ เหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท แล้วก็สิบบาทนะคะ จากนั้นเราก็เอาตัวที่ จะแยกเหรียญมาตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้นะคะ เอาให้จดกันเลยนะคะ เอาให้ติดกันเลยนะ นี่ตรงเหลี่ยมมุมตรงนี้นะคะ เอาเข้าตรงเหลี่ยมมุมเขาเลยนะคะ พอดีเลยนะคะ เอาให้แบบพอดีนะ เพราะว่าเราจะต้องเอียงไปด้านนู้นเยอะๆนะคะ เพราะว่าเหรียญจะได้หล่นไปตามช่องนะคะ อ่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเอาปืนกาวยิงเลยค่ะ ก็ค่อยๆยิงนะคะ ด้านข้างด้านนี้แบบยึดให้เขาแน่นๆเลยนะคะ อ่า ด้านในด้านนอกด้านหลืบตรงไหนก็ยิงให้หมดเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่เอจะเอาไป พ่นสีขาวอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าฟิวเจอร์บอร์ดแม่เอนี่คือ นี่ไงแม่เอลองหย่อนเหรียญไปนะคะแม่เอลองเหรียญบาทนะเหรียญบาทเหรียญสองบาท อันนี้ลองห้าบาทสิบบาท โอเค ได้หมดทุกช่องแล้วนะคะ ก็จะหล่นมาประมาณแบบนี้ตามช่องนี้นะคะ นี่ จากนั้นนะคะแม่เอจะเฉือนด้านบนที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำฝาครอบไม่ได้นะคะ เผื่อเราจะทำฝาครอบอีกทีนึงนะคะอ่ะก็ตัดประมาณสักหนึ่งเซนติเมตรค่ะน้องๆ วัดไปก็หนึ่งเซนติเมตรแล้วก็ค่อยๆเฉือน ตรงนี้ก็ขอให้ผู้ปกครองมาช่วยหน่อยนะคะ นะ ก็เด็กๆก็ระวังบาดมือนะคะ เนาะ ค่ะ ก็ทำตัดออกทั้งสองอันเลยเนาะนะคะ ประมาณตามคลิปนี้นะคะ นี่ก็จะได้ออกมาประมาณแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะ ได้แล้ว ต่อไปก็จะทำการวัดอีกค่ะ ก็นี่ตรงนี้สามนิ้วนะคะ สามนิ้วแล้วก็สูงไปข้างบน นี่เท่าไหร่ เจ็ดนิ้วค่ะ อ่า เจ็ดนิ้ว อันนี้ทำสองอันนะคะ อ่า ตรงนี้อีกด้านหนึ่งก็คือ ตรงนี้ก็คือสามนิ้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็สูงขึ้นไปเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นด้านข้างเขาเนาะสองอันนะคะ เท่ากัน แล้วก็ด้านบนก็คือฝาหลังคาด้านบนเลยนะคะ อ่า ด้านบนเลย อันนี้ประมาณเกือบ อ่า อันนี้ประมาณยี่สิบสองเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ก็สูงขึ้นไปสามนิ้วค่ะ ตามขนาดกล่องเขาเลยนะคะ อันนี้คือส่วนด้านบนสุดเลยนะ อ่า ต่อไปแม่เอจะทำการวัดด้านข้าง คือจะวัดตรงที่เป็น เราจะเอาเหรียญหยอดลงไปนะคะ ด้านข้างแม่เอจะหยอดด้านข้างนะคะ ก็เราจะดูแล้วกันว่าให้เขาหยอดเข้าไปแล้วมันจะหล่นพอดีนะคะ ก็แล้วก็ดู อ่า ใส่เข้าไปแล้วมันจะพอดีกับฐานที่หล่นลงไปนะคะ ก็ประมาณเอาริมริมด้านในๆหน่อยนะคะ นะ นี่แม่เอก็จะวาดมา อ่า วาดเป็นช่องนะคะ ประมาณแบบว่าเหรียญสิบก็ใส่ได้นะ เพราะเราจะเอาเหรียญใหญ่ที่สุดนะคะ มาวัดนะ โอเค ประมาณนี้ เราก็ตัดเจาะมานะคะ ถ้าเจาะไปปุ๊บ เจาะเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าพอเอาเหรียญใส่แล้วยังแบบว่าเหรียญแรกคือเหรียญบาทยังไม่ตรงช่องนะคะ เราก็ค่อยๆขยายต่ำลงมานะคะ ลดต่ำลงมานะคะ ให้แบบพอเหมาะนะคะ พอเหมาะว่าให้เหรียญเขาเหรียญแรกหล่นลงไปให้ได้นะ เหรียญ เหรียญบาท เหรียญหนึ่ง หรือหนึ่ง เหรียญหนึ่งบาทนะคะ สำคัญนะคะ เดี๋ยวมันจะเลยเป็นเหรียญสองบาทได้นะ โอเคค่ะ อันนี้ด้านบนก็ประกอบเสร็จแล้วค่ะ ด้านบนนะคะ นี่เห็นไหม ติดด้านบนเรียบร้อยนะคะ สามชิ้นเมื่อสักครู่นี้ พร้อมด้วยที่หยอดเหรียญด้านข้างนะคะ นี่เริ่มจะเป็นตัวกล่องแล้วนะ จากนั้นแม่เอก็เตรียมฟิวเจอร์บอร์ดอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ตรงนี้แม่เอตัดประมาณเก้านิ้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขนาดเท่าตัวกล่องนะ ตรงนี้ก็ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็มาวางด้านหลังนะคะ เอาปืน เอาปืนกาวแปะด้านหลังเขาเลยนะ นี่นะคะ อ่า บังด้านหลังเขาเฉยๆนะคะ เป็นทำเป็นกล่องนะ ปืนกาวแปะรอบเลยค่ะ อ่ะแปะเสร็จแล้วก็จะประมาณแบบนี้ แล้วแม่เอจะตัด ฟิวเจอร์บอร์ดสองอันนะคะ ประกบกันนะคะ ประมาณแบบนี้นะ อ่าขนาดประมาณแบบนี้แล้วเอาไปวางนี่ตรงนี้ใต้ใต้ฐานที่จะหยอดเหรียญนะคะ แล้วเราก็ดันขึ้นนิดนึงนะ ให้เขามีความเฉียงแล้วก็เอียงไปด้านขวามือนะคะ แล้วเราก็ลองเอาเหรียญใส่ไปนะคะ ว่าเหรียญบาทเหรียญแรกเราลงช่องเหรียญบาทหรือเปล่านะคะ เหรียญหนึ่งบาทหรือเปล่านะคะอ่าถ้าลงเหรียญหนึ่งบาทก็โอเคละ แล้วก็ อ่าต่อไปอันนี้ก็ แม่เอจะวัดอีกนะคะ ตรงนี้ประมาณห้านิ้วครึ่งนะคะ ค่ะ ก็ประมาณตัวกล่องนะคะ คือตรงนี้จะปิดด้านบนนะคะ ห้านิ้วครึ่งกับ เจ็ดนิ้วนะคะ ประมาณนี้แหละ อ่าประมาณนี้นะคะ ตามคลิปนะคะ แล้วเราก็ แปะปิด เป็นตัวกล่องเลยนะคะ อ่า โอเค นี่แปะด้านบนเขาเลย ด้านหน้าเขาเลย นี่เห็นไหม ก็จะเป็นตัวกล่องแล้วนะคะ เพื่อบังเหรียญหล่นลงลงมาเนาะ หล่นลงมานะคะ โอเค พอกาวแห้งแล้วก็นี่คือช่อง ช่องหยอดเหรียญนะคะ นี่ประมาณนี้นะ อ่า ต่อไปเราจะมาทำ อ่า ช่องที่รับเหรียญกันนะคะ อ่า ตรงนี้แม่เอวัดได้ ยี่สิบสองเซนติเมตรนะคะ อ่า ตรงนี้สูงขึ้นไป สอง นิ้วค่ะ อันนี้ อ่า อันนี้ประมาณ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วข้างบนก็ สอง นิ้วเหมือนกันนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะน้องๆ ใกล้จะเสร็จแล้ว อ่ะ ต่อไป ตรงนี้ก็ สี่ เซนติเมตรนะคะ ก็สูงขึ้นไปประมาณ ห้า เซนติเมตรนะคะ ทำสามชิ้นนะคะ ตรงนี้นะ ค่ะ โอเค นั้นเราก็มาทำการ ติดด้วยปืนกาวกันเลยค่ะ นี่เอาด้านล่างก่อนนะคะ ชิ้นยาวสุดก็ติดด้านล่างก่อนนะคะ นี่แปะไปเลย เป็นที่เป็นช่องรับเหรียญนะคะ รับเหรียญ เหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท สิบบาทนะคะ อ่า คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะ น้องๆ อ่า อาจจะขอให้ผู้ใหญ่ทำให้ ถ้าอยากจะมีของตัวเองเนาะ เอาไว้แยกเหรียญนะคะ ในช่วงเปิดเทอมแล้วนี่นะคะ แบบตังเหลืออะไรเงี้ยเนาะ ตังเหลือจากที่โรงเรียนก็มาหยอด แยกได้นะคะ เหรียญแยก เหรียญบาท เหรียญสองบาท ห้าบาท สิบบาทนะคะ เป็นช่องแลกเพื่อความสนุกสนานเราเนาะ แบบว่า <laughs> แยกแล้วมันก็จะสะดวกในการใช้เงินนะคะ อ่า ต่อไปแล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็มาทำเป็นขั้นกลางเป็นช่องเป็นช่องไปนะคะ อ่า นะคะ นี่ ง่ายๆนะคะ จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย จะยากก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่ามันจะมีหลายส่วนหลาย หลายแบบเนาะนะคะ เด็กๆก็อาจจะงงนิดนึงนะคะ อ่ะ แล้วก็แปะด้านข้างให้เรียบร้อยนะคะ เอาขนาดที่ใกล้ๆเคียงกันนะคะ แปะด้านข้างก่อนนะ อ่า สร้างเป็นช่องเป็นกล่องให้เขา แล้วก็ปืน ปืนกาวยิงค่ะ ตรงไหนที่เป็นรูรั่วอะไรก็แปะให้หมดนะคะ อ่า จากนั้นแม่เอก็จะนำไป อ่าเสร็จแล้วนะคะน้องๆแม่เอก็จะนำไปพ่นสีขาวอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าฟิวเจอร์บอร์ดของแม่เอนี่คือเป็นของ ของแบบว่าเก่านะคะ แล้วก็ยังมีเศษอะไรดำๆเนาะก็จะไปพ่นสีขาวนะคะ ให้แบบดูน่าใช้ขึ้นนะคะอ่าพ่นอ่าเสร็จแล้วนะคะพ่นสเปรย์สีขาวเสร็จแล้วแม่เอก็จะมาเขียนเลขนะคะเหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญสองบาทเหรียญหนึ่งบาทแล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ต่างๆนะเห็นไหมก็จะเป็นช่องนะคะ นี่ตกแต่งให้ดูสวยงามเห็นไหมไม่เหมือนกล่องที่เมื่อกี้เลยเนาะ <laughs> ดูแบบตกกระโปรงมากเลยที่เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี่แม่เอนำตังเหรียญมากองไว้แล้วนะคะ เพื่อจะทำการแยกเหรียญกันแล้วนะคะน้องๆโอ้โหกว่าจะเสร็จได้นี่แม่เอทั้งวันเลยนะคะ กล่องนี้นะคะ <laughs> ก็ก็อ่ะเดี๋ยวลองมาแยกเหรียญกันละกันอาตะแคงข้างหน่อยนะ มีให้จะได้เห็นช่องหยอดเหรียญนะคะอ่ะก็จะค่อยๆใส่เหรียญลงไปนะคะ นี่ก็จะแยกนี่เหรียญสองบาทลงมาแล้ว นี่เหรียญหนึ่งบาทนะคะ นี่ห้าบาทสิบบาทสุดท้ายเลยนะคะน้องๆก็สามารถก็สะดวกสบายค่ะ เวลาจะจะหยิบใช้นะคะ ค่ะ ก็ เอาไว้ ให้น้องๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่แบบว่าอยากจะร่วมสนุกเออมาเอาเหรียญมาแยกเหรียญแบบว่าขี้เกียจนับเยอะๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็มานะมาแยกเอาเครื่องแยกเหรียญนี่สามารถช่วยได้นะคะน้องๆนี่ก็แยกเหรียญได้เวลาหยิบจับก็เอ้าอยากได้เหรียญห้าบาทก็ไปจับตรงช่องที่เป็นเหรียญห้าบาทนะคะเหรียญสิบบาทสองบาทหนึ่งบาทนะคะ ค่ะ นี่ก็หยิบได้เลยเหรียญห้าบาทนี่สิบบาทห้าบาทนะคะ ก็ง่ายสะดวกสบายดีค่ะแต่เวลาทำนี่คือขั้นตอนก็จะเยอะนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ยากเกินไปนะคะน้องๆลองไปทำกันได้ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกดติดตามแม่เอเดี๋ยวแม่เอจะมีงานประดิษฐ์ออกมาแบบนี้เรื่อยๆนะคะขอสำหรับวันนี้แม่เอก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ